ระวังแล้วก็ไม่รอด จียอนแจ้งติดเชื้อโควิด นอนป่วยหนัก สาม วัน ตอนนี้หายแล้วขอให้ไม่เจอกันอีก ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องสำหรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดนักแสดงสาว จียอนก็ไม่รอดอีกราย ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งข่าวการติดเชื้อโควิดพร้อมแคปชั่น อัปเดตอาการที่ผ่านมาว่า อีโควิดขอให้ไม่เจอกันอีก ระวังแทบตายสุดท้ายก็ติด เฮ้อ ป่วยหนักมาตั้งแต่สามวันเต็มๆ ทั้งเจ็บคอ ไอ ปวดตัว ถึงไม่มีไข้แต่อาการรุมๆ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน พอวันที่ห้าคือดีขึ้นเยอะมาก ตอนนี้หายแล้วแต่ไม่ได้กินอะไร ทานอะไรก็ไม่ได้รสชาติครบ ใครเป็นเหมือนหนูไหม หวังว่ากลับมาเหมือนเดิมเร็วๆ ดูแลตัวเองกันดีด้วยนะคะทุกคน โรคนี้มันไม่น่ารักอย่าเป็นเลยค่ะ สุดท้ายต้องขอบคุณ พี่กัน แจน พี่นนท์ พี่ตาล พี่โด พี่ตาม พี่โซ พี่ฮั่น และอูยู ที่คอยส่งอาหาร ยา ขนม และกำลังใจมาให้พวกหนูนะคะ รัก แฮชแท็ก หายแล้วเว้ย